มาเล่นเกมเยลลี่พิษกัน
มาเล่นเกมเยลลี่พิษกัน ปิดตาพอปิดตาดิ ปิดตา ปิดตาก่อน <laughs> เฮ้ย อ่ะ เลย
อะไรนะวะ
ได้ยัง
เอาไม่เอา
จิ้มตรงตูดอ่ะ
โอเค
แล้วก็วางไว้ วางไว้นะยายเห็น โอเคยังได้ยัง ไปชุบ เอ้ย ไปกินกัน
อันนี้
รอด ไปกินข้าวเปล่าหรืออย่าดู รอดไหม
รอด
เออ ต้องพูดด้วยรอด
รอดรอด
อ่ะอ่ะดู รอด ห้ามดู รอด รอดไหม มึงต้องพูดด้วย
รอดรอดรอด
ห้ามดู กินไปเลย รอด เอ้ย อย่าไปกินของตัวเอง เอาไหม เออ
รอด
รอด มันไม่ได้จำของตัวเองไม่ได้แล้วไม่กินของตัวเอง
เอาเลย
รอดไหม รอดคุณดู
รอดรอดรอด
รอด
เย้
รอดไหม
รอดรอด อะไรเดี๋ยววะ
อืมรอด
อืมโชคดีโชคดี
หมดมาแล้ว รอดไหม
รอดรอดรอด
รอด กดดันอ่ะ
อันน่ะ
รอดไหม
เรียบร้อย
จะบอกว่า
อะไรล่ะแป๊บเดียวกินจะหมดเลย
โอ๊ย
ทำไมหนูกินอยู่คนเดียวล่ะน้องไม่ได้กินหรอ
นี่นะคะลูกของเราเรากินของน้องไปแล้วนี่เรา
ไม่กินไม่กิน ไม่กินไม่กิน
เฮ้ยแต่รสชาติมันไม่แย่นะ
น่ะแม่บอกให้เอามาลูก
คือ
หรอ
นี้
รสชาติมันไม่แย่ จริงๆ เนี่ยรสชาติแย่ปะ ไอ้
น่ะเอามาลูกนึง
โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย